อ่าสวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้มีสคริปต์ครับเป็นหัวข้อในการที่จะพูดต่างๆของวันนี้นะวันนี้ก็ขออนุญาตพูดยาวนิดนึงนะครับหลายหัวข้อเลยนะครับอ่าเป็นหัวข้อที่หนึ่งนะครับสำหรับการทักทายสวัสดีนะครับแล้วก็การลานะครับของคนเกาหลีนะครับจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะครับเพราะว่า การทักทายตอนเช้าหรือว่าการกล่าวคำลาตอนเย็นนะครับจะให้ความสำคัญกับตรงนี้มากเลยนะครับเพราะว่าการทักทายนะครับของภาษาเกาหลีเรียกว่า 인사해 นะครับ 인사해 นะครับถ้าเราเข้าไปโรงงานปุ๊บตอนเช้าๆนะครับถ้าเราเจอเฒ่าแก่หรือใครก็แล้วแต่นะครับที่เป็นคนเกาหลีหรือคนต่างชาติเพื่อนต่างชาตินะครับเราจะใช้คำทักทายว่า 안녕하세요 นะครับอันนี้ใช้กับคนที่เอ่อใช้กับใครก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าสนิทกันนิดนึงนะครับเราก็จะใช้คำว่าอันยองนะครับอันนี้ได้โอเคเลยแรมเลยนะครับอ่าแล้วทีนี้การลานะครับหลังเลิกงานหลังเลิกงานนะครับการลาถ้าเราพักอยู่ที่โรงงานนะครับคีซุกซาหรือว่าเราอ่าสมมุติเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันถ้าเราพักอยู่ที่คีซุกซานะครับเราพักอยู่ที่โรงงานนะครับเราก็บอกว่า안녕히 가세요นะครับ안녕히 가세요นะครับแล้วคุณเป็นคนอยู่เขาจะไปนะครับอ่าแล้วถ้าคุณจะไปล่ะนะครับ안녕히 계세요นะครับต่างกันนิดนึงนะครับเอ่อแล้วเราจะได้ยินบ่อยๆนะครับเฒ่าแก่หรือว่าหัวหน้านะครับจะบอกเราว่าสุคาเซลสุโคเซลนะครับสุคเฮโซนะครับอันนี้แปลว่าขอบคุณที่ทำให้ขอบคุณที่ช่วยหรือขอบคุณที่ทำให้นะครับอ่าจบไปการทักทายนะครับต่อไปหัวข้อที่สองอ่าเป็นประโยคคำพูดสั้นๆนะครับที่ที่เราจะได้ยินบ่อยๆในโรงงานนะครับตอนเช้าสมมุติว่าเราเข้าไปทำงานปุ๊บอ่าหัวหน้าก็จะเรียกมาครับโยกิเฮจูเซลโยกิเฮจูเซลนะครับทำตรงนี้ให้หน่อยครับนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นโยกิทาเฮโซทารุงกอเฮมิอนดานเทบุรพานะครับหมายถึงว่าทำตรงนี้หมดแล้วนะครับจะทำอย่างอื่นให้ถามฉันก่อนนะครับคำว่าทากับคำว่าออฟโซเหมือนกันไหมครับคำว่าทาคือหมดหมดคือหมดเลยไม่มีอีกนะครับทาแต่คำว่าออฟโซเนี่ยอาจจะมีอิเซอร์ก็ได้นะครับอันนี้ใช้ให้ถูกนะครับจะยกตัวอย่างคำว่าทาทาให้ฟังนะครับเอ่อผับท่าโมโกผับท่าโมโกโซคือข้าวเนี่ยกินหมดแล้วนะครับหรือเอ่อโยกิทาเฮโซตรงนี้ทำหมดแล้วอีโกทาเฮโซนะครับอันนี้ทำหมดแล้วแล้วคำว่าออฟโซล่ะนะครับ이거 없어요 없으면 갖다 주고 있어 นะครับ หมายถึงว่าถ้าหมด 없어 นี่คือหมดนะครับ แล้วเขาเอามาให้อีก ก็แสดงว่าเออยังยังมีมาเพิ่มยังมีมาเติมได้อยู่นะครับเอ่ออย่างเช่น 밥 없어요 ก็เขาก็จะเอามาให้อีกนะครับ อันนี้เป็นความหมายแบบ ต้องดูกันให้ดีหน่อยนะครับ อ่าทีนี้อีกหนึ่งคำเอ่อ 할 수 있어요 นะครับถ้าเป็นหัวหน้าบอกอ่า 여기 좀 해주세요 예 알았어요 ใช่ไหมครับเรา 예 알았어요 제가 해줄게요 นะครับพอไปทำปุ๊บหัวหน้าก็จะมาถาม 할 수 있어 할 수 있어 할 수 있어 แปลว่าทำได้ไหม นะครับทำได้หรือเปล่า นะครับแล้วถ้าทำได้จะตอบยังไง 예 제가 할 수 있어요 นะครับเช้าครับผมทำได้ครับค่ะหนูทำได้ค่ะนะครับแล้วถ้าทำไม่ได้ล่ะ 할 수 없어요 นะครับ 제가 할 수 없어요 제가 할 수 없어요 제가 제가 할 수 없어요 หมายความว่าผมทำไม่ได้ครับนะครับแล้วถ้าเป็นเอ่อ 제가 할 수 없어요 여기서 한번 안 해봐서 นะครับคำว่า 한 번 안 해봐서 นะครับแปลว่าไม่เคยทำสักครั้งเลยนะครับไม่เคยทำคือทำไม่เป็นนะครับ ต่อไป ถ้าเราทำไม่เป็น นะครับบอกให้เขาสอนบอกให้เขาสอนเขาจะพูดว่ายังไงนะครับ พูดว่า 끌어서 주세요 นะครับ 끌어서 주세요 นะครับ หรือ คำนี้จะเป็นการสอนนะครับหรือไม่งั้นก็บอกว่า 제가 못해서 좀 알려주세요 นะครับคำว่า 알려 หมายถึงการอธิบายหรือบอกนั่นแหละนะครับ 알려주세요 นะครับ ผ่านไหมผ่านนะ ทีนี้ไปถึงเรื่องการขอโทษนะครับอย่างเช่นเราทำงานเสียนะครับเราทำงานเสีย เราทำงานเสียหัวหน้ามาด่าเราตอนเช้ามาด่าเราเลย 당신은 이거는 불량 나와서 안 보여 당신แปลว่าคุณครับ 불량แปลว่างานเสียนะครับคำว่า 안 보여 แปลว่าไม่เห็นหรอนะครับไม่เห็นใช่ไหมเห็นหรือไม่เห็นอะไรประมาณนี้นะครับ 당신은 이거 불량 나와서 안 보여 ครับเราจะตอบยังไงถ้าเราเป็นคนผิดถ้าเราเป็นคนผิดเรารู้แล้วล่ะว่าเราเป็นคนผิดหรือไม่ผิดนะครับเราเป็นคนทำงานเราต้องรู้แน่ สมมุติว่าถ้าเราเป็นคนผิดเราจะตอบยังไง 예 죄송합니다 제가 안 보여 หรือไม่ก็ 예 미안합니다 제가 안 보여 นะครับ คำว่า 미안 미안합니다 กับคำว่า 죄송합니다 เหมือนกันไหม เหมือนกันครับแปลว่าขอโทษเหมือนกันแต่ คำว่า 죄송합니다 จะละเอียดอ่อนกว่านะครับคำว่า 죄송합니다 ถ้าเป็นผมนะครับใช้กับเฒ่าแก่เนี่ยเฒ่าแก่จะยวบทันทีเลยนะครับโมโหสุดขีดยังไงก็ยุบครับ <laughs> แต่ถ้าคำว่า 미안합니다 นี่จะไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยใช้นะครับ คำว่า 죄송합니다 จะมีจะอ่าเป็น เป็นคำคำขอโทษแล้วก็ เป็นการยอมรับผิดในตัวด้วยนะครับ เป็นเป็นคำยอมรับผิดในตัวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ใช้คำว่า 죄송합니다 นะครับคำว่า 미안합니다 นี่ใช้กับ อื่นๆไปที่เราไม่ได้ผิดนะครับอ่าแล้วสมมุติว่างานไม่ได้เสียที่เราล่ะ เป็นที่เครื่องล่ะใช่ป่ะ งานเสียที่เครื่องเราจะพูดว่ายังไง เอ่อ 기계 때문에 불량 나서 นะครับ หรือไม่ก็บอกว่า เดี๋ยวอธิบายก่อน 기계 때문에 기계 ก็แปลว่าเครื่องนะครับ แล้ว 때문에 ก็หมายถึงว่าเป็นเพราะ เป็นเพราะเครื่องงานถึงได้เสียนะครับ หรือไม่ก็บอกว่า 기계 그래서 그게 그래서 นะครับ 불량 나서 นะครับ เป็นเพราะว่าเครื่องเครื่องนี่แหละทำให้มันเสียนะครับ อ่าผ่านไหมเนี่ยผ่านนะ ต่อไปหัวข้อต่อไป เอาเอาอะไรดี อ่ะเอาคำว่าหยุดกันแล้วกัน นะครับคำว่าหยุด คำว่าหยุดก่อนนะครับ หยุดทำ หยุดทำ 그만해 นะครับ 그만해 หรือไม่ก็ เอ่อ 하지마 하지마라고 그만하라고 นะครับ 그만 นี่คือหยุดเลยหยุดไม่ต้องทำนะครับ เอ่อ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นอะไรดี คงจะหมดแล้วล่ะตรงเนี้ยช่วยสอนหน่อยก็อธิบายให้แล้ว เอ่อ เอาเป็น ตอบคำถามเลยแล้วกัน ตอบอมีจดหมายมานะครับ เขาถามมาว่า นี่นะครับ ถามมาเยอะเลย โอ้โห กลับด้าน <laughs> ถามมาเยอะเลย แต่ว่าเราจะเอามาตอบในคลิปนะครับ เพราะจะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วย ก็ถามมาว่าวันนี้มีกี่คนนะครับ วันนี้มีคนภาษาเกาหลีว่ายังไง วันนี้มีกี่คน 오늘 몇 명 있어요 นะครับ 오늘 몇 명 있어요 คำว่า 오늘 ก็วันนี้ 몇 명 몇 명 แปลว่าอะไรครับ 몇 แปลว่าเท่าไหร่ 명 แปลว่าคนนะครับ 있어 แปลว่ามีหรือไม่มีนะครับ 오늘 몇 명 있어요 นะครับ หรือถ้าเราเข้าไปในร้านอาหาร ถ้าเราเข้าไปในร้านอาหารนะครับ เขาจะถามว่า 몇 분 있어요 นะครับคำว่า 명 คำว่า 분 คำว่า 인 นะครับ แทนใช้แทนคนนะครับ โอเค ต่อไปถามว่า ตอนไหนคำว่าตอนไหนนะครับ ตอนไหนก็ 언제 นะครับ 언제 언제 ตอนไหน 어제 แล้ว 어제 ล่ะ 어제 กับ 언제 นี่ออกเสียงใกล้ๆกันนะครับ 어제 คือเมื่อวาน 언제 คือตอนไหนนะครับอตอนไหนเมื่อไหร่นะครับ 언제 จะให้ทำอย่างแล้วต่อไปจะให้ทำอย่างไรนะครับ 어떻게 해줘요 어떻게 해줘요 นะครับ จะให้ทำยังไง นะครับ อะไรเนี่ย ขอโทษ <laughs> ตัวเองเขียนยังไม่รู้เรื่อง ขอโทษ ขอโทษก็ 미안해 นะครับ 죄송합니다 นะครับ ลาก่อน ลาก่อนก็ 안녕히 가세요 안녕 가세요 안녕 가십시오 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีอะไรอีกไหม อืม ไม่มีละ เดี๋ยวดูก่อน ไม่มีแล้วครับ ไม่มีอะไร ไม่มีประโยคคำถาม ไม่มีคอมเมนต์มาถามเยอะแยะนะครับ เอ่อ คลิปนี้นะครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่พูดยาวเกิดยาวนิดนึง เพื่อนๆคงจะแปลกใจ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะทำนะครับ ไม่ใช่ว่าจู่ๆก็จะไป จู่ๆก็จะเลิกทำนะครับ เอ่อ มีเหตุผลครับ มีเหตุผล แล้วเดี๋ยวยังไง เอ่อ ถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้ามีโอกาสอาจจะได้กลับมา ทำประโยชน์ให้กับเพื่อนๆอีกนะครับ ก็หวังว่าตั้งแต่คลิปที่หนึ่งนะครับ ถึงคลิปนี้เป็นคลิปที่เจ็ดแล้ว หวังว่าเพื่อนๆอาจคงจะได้ประโยชน์กับสิ่งที่ผมมอบให้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะดูคลิปที่หนึ่ง คลิปที่สอง ถึงคลิปที่เจ็ดนะครับ ง่ายๆครับ เข้าไปที่วิดีโอนะครับ ก็อย่างนี้แหละ อย่างที่ดูวิดีโอเสร็จแล้วพอดูจบก็คลิกคลิกที่ลูกศรข้างๆไล่ไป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 นะครับ จะก็จะมีคลิปที่ผมทำไว้นะครับ ก่อนๆตั้งแต่คลิปแรกนะครับ ก็เปิดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามมาตลอด สวัสดีครับ บ๊ายบาย